ค่ายเนี้ยทำแบบอะไรนะ cross กับมาริโอได้ดีได้เก่ง <laughs>
ไปละลบคลิปนี้ทิ้งเลยแอร์อะไรเนี่ย
ไม่ต้องบอกเป็นความเรียวของการเล่นของเล่นต้องทำใจไว้นิดนึง ครั้งสุดท้ายที่เราได้รีวิวคู่นะครับคือ4 เดือนที่แล้วแล้วก็ที่กูรีวิวคู่กับไอ้บาสก็คือ4 เดือนที่แล้วเหมือนกัน
อ๋อ Horizon ปะ
ใช่มาไลซอน
อ๋อใช่ตอนนั้นคุณนั่งอยู่ตรงนี้
ตัวเฮียไร อ่ะครับวันนี้เรามาในธีม Art Toy จากที่มี inspiration มาจากมาริโอแล้วกัน
ก็คือของมาริโอเนี่ยเพิ่งมาส่ง
ใช่
<laughs> เป็นโอกาสเหมาะใช่ไหม
<laughs> โอกาสเหมาะ
แต่ถ้าจะโยงให้สวยๆก็คือเนี่ย trailer หนังมาแอนิเมชันมา
อ๋อ มึงโยงได้แบบดูมีแบบเหมือนคิดมาแล้วอะ
มันนานๆมาทีมันก็ต้องมีอะไรพูดหน่อยป่าวะ
<laughs> โอเค
แต่คือส่วนตัวมึงก็เก็บมาริโอเยอะนะ
ใช่ใช่เก็บแบบไม่ได้ตั้งใจเก็บเดือแบบเหมือนพอเห็นแล้วก็ชอบแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเป็นลายแต่พอมันรวมๆกันหลายอันก็กลายเป็นแบบเป็นลายของมันขึ้นมา
เออ
อะไรประมาณนี้
แต่มันก็ดูเป็นตัวละครที่พอไป X กับใครมันก็ออกมาดูแบบ ดูน่าเก็บ
มันเป็น pop culture ที่ยอดฮิตด้วยอีกอันหนึ่ง
เออ
อันนี้ตัวเดิมของ Bit Toy เคยรีวิวไปแล้วมาริโอกับ Bowser ซึ่งเป็นอุลตร้าแมนกับก็อดซิลล่า
เอาแล้วตัวอื่นอ่ะ
ตัวอื่นก็ธีมๆนี้แหละเดี๋ยวจะเยอะไป
อ๋อโอเคลกใช่ไหม
เดี๋ยวมันรกนะครับก็วันนี้มี3ตัวคือนี่Full Paradise ซึ่งเป็นชื่อ Super Professional นะครับเป็นมาริโอที่เขาเอา inspiration มาจากหนังเรื่อง Leon the Professional ซึ่งเป็นหนังยุคแบบเก่าๆแล้ว
ครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้ Bit Toy เนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็ของโดคือ
อันนี้เป็น Mighty Jaxx คืออันเนี้ยมีซื้อที่อเมริกาแล้วก็มีไว้สักพักละแต่พอกลับมาแล้วถือโอกาสได้มาถ่ายพอดี
อ๋อนี่ไงเจ็ดเฮนรี่ใช่ไหม
ใช่เจเทอรี่จะเป็นถ้าเกิดมีใครตาม IG หรือว่าโซเชียลเขาจะเป็น artist ที่จะวาด pop culture ตัวละครนี่แหละแล้วให้มันเป็นแนวญี่ปุ่นโบราณร่วมสมัยซึ่ง ถ้าเกิดซื้อแค่พวกปริ้นมันก็สวยแล้วอ่ะมึงก็เคยชอบงานเนี่ยมีโปเกมอนมีอะไร
ใช่ใช่ใช่ งานสวยงานสวย
อินสตาแกรมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นี่
โอเคครับผมเริ่มจากกล่องใหญ่ไหม
เฮ้ยของใหญ่ที่หลังมันต้องเปิดมันต้องประกอบ
เอาใหญ่ทีหลังโอเคงั้นเริ่มจาก Bit Toy ก่อนก็ได้เพราะว่าตัวเดิมมันวางอยู่แล้วจะได้เอามาวางคู่กันโอเคมาครับกับ Bit Toy Hero M Suit
อ๋อก็คือมีอุลตร้าแมนมาแล้วก็ต้องเป็นมดแดงก็มา
ใช่ซึ่งจริงๆมันเป็น Kamen Rider แต่พออันนี้มันไม่ได้ Official ไงมันเป็นแบบเหมือนแบบ
อ่าฮะ
Area สีเทานิดนึง
โอเคโอเค
เขาก็เลยต้องบิดชื่อนิดนึงเป็น Hero M Suit
อ๋อได้ได้โอ้แล้วก็แบบกล่องมันทำเป็นเกมบอยเนาะเกมบอยยุคแรกก็แบบที่เท่ดีว่ะ
สวยสวยรอดู
1989 นี่คือปีที่เขา ตั้งเหรอหรือว่าอะไร
ไม่รู้แล้ว
ข้อมูลไม่เตรียมแล้วเฮีย
ไอตัวเกมบอยอันเนี้ยเกมบอยรุ่นแรกอะออก1989
อ๋อแล้วโอ้โหแล้วเขาก็เลยมาใส่ครับมีตัวเล็ก
มันก็จะเป็นตัวคาเมนไรเดอร์กับกิกกี้เริ่มจากกิกกี้นะครับผม
ตัวกิกกี้ครับเป็นเห็ด2ตัวเขามีมาให้2ตัวนี่อ๋อมันเป็นเรซินเหรอ
ตัวเอกเป็น PVC มั้งตัวร้ายเป็นเรซินซึ่งอันนี้กูไม่แน่ใจตอนแรกกูคิดว่าเป็น
อ่าฮะ
PVC หมดนะ แต่ว่าเรซินก็งานโอเคอยู่ดีสวยดี
เป็นตัวปลาหมึกมาริโอแหละแล้วผ้าพันคอนี่มาไว้พันตัวของเราเหรอ
ก็ไอ้ผ้าพันคอมดเขียวป่ะ
เออเบากว่าเป็น PVC ครับแล้วก็อ๋อข้างหลังจะมีความเป็นโยชิด้วยนะนี่มันมาริโออยู่โยชิวะเนี่ย
น่าจะ PVC แต่มันมีหนวดมาริโอ
นี่หนูมาริโอแต่ว่ามันมีตัวกระดองโยชิ
เนี่ยข้างหน้าเป็นมาริโอนะครับเป็นหน้ามาริโอนะมีหนวดแล้วข้างหลังมีแบบความเป็นโยชิผสมเข้าไปด้วยมันเป็น art toy นะมันจะเอาอะไรมาใส่ก็แล้วแต่
อืมอืมอืมก็มีความบิดบิดไปแล้ว
แล้วก็นี่มันจะมีสติ๊กเกอร์หน้าจอของเกมแยกมา
อ๋ออ๋อมันเป็นติ๊กเกอร์แปะได้
เชิญครับผมคุณ
แล้วก็หัวหมุนได้แล้วก็ผ้าพันคอก็ต้องใส่ใช่ไหม
ใช่จริงๆตอนแรกกูคิดว่ามันจะเป็นตัวขนาดพอๆกันกับอุลตร้าแมนนะแต่ว่านี่คือห่างกันแบบเยอะเลย
อืมใหญ่กว่าเฉยเลยอะเกล
ซึ่งจริงๆตอนขายเขาก็บอกขนาดแหละแต่ว่าเราก็แบบไม่ได้แบบคิดภาพตามอะไรขนาดนั้นนะเนาะ
มันยากมันยาก
เหมือนละได้ feel ได้
บางทีบางตอนมันจะมาอย่างนี้ นี่ยืนเลยอันนี้ไม่เกี่ยวออกไป นี่อยู่เซต
อันนี้มันเป็นแบบ villain ในภาคของ V ไหนวะจำได้ปะ
ก็คืออิจิโกะเลยก็คือหมายเลขหนึ่งตัวแรก
ค่ายเนี้ยทำแบบอะไรนะ cross กับมาริโอได้ดีได้เก่ง
อืมอืม
เลือก element ดีแล้วก็มาดูความสูงหน่อย14 เซน ซึ่งขนาดแบบใหญ่แบบดีเลยอ่ะจับแล้วเต็มมือมากๆนะครับผมตอนแรกคิดว่าตัวเท่านี้มันก็จะเล็กๆหน่อยพอมันมาใหญ่ก็รู้สึกดีกว่าที่ได้ใหญ่ก็เราสูง10 เซน
อืม ปีศาจปลาหมึกปีศาจปลาหมึกอืม
โอเคซึ่งพอวางแล้วอ่ะกำลังลงตัวนะแพ็คนี้
ไม่รู้ว่าเหตุผลที่เขาเลือกใช้วัสดุต่างกันระหว่างสองในเซตเดียวกันแต่ว่าคนละวัสดุอ่ะมันคืออะไรเนาะ
แต่กูเดานะเพราะว่างานนี้มัน
อืม
late มาประมาณแบบตอนแรกมันต้องออกประมาณเดือน9 กูเดาว่างาน
อืม
PVC ของตัวร้ายมีปัญหาแล้วต้องแก้ปัญหาไปใช้เรซิน
คือ PVC หมด
หรืออะไรไม่รู้หรือมันอาจจะเป็น detail ที่ทำยากกว่าอะไรเงี้ยนี่ส่วนตัวเดา
อืมเราก็ไม่อาจจะรู้ได้เนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม
โอเคครับก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ซึ่ง
หรือว่าลด cost วะเรซินน่าจะ cost ถูกกว่า มันเป็น PVC slash อ๋อ PVC slash เรซิน
คือเขาบอกอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ
ซึ่งเราดันไม่ได้ใส่ใจเองเพราะว่าก่อนตัวก่อนมันเป็น PVC ล้วนๆเลย
อืมโอเค
แต่ว่างานดีงานดีแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ pre ไปอ่ะตอนนี้น่าจะยังหาได้นะครับลองเข้าไปใน Facebook BitToy หรือว่าตามพวกผมกระโดดซื้อมาจากร้าน Almighty Toy ร้านประจำเรานะก็ลองทักเข้าไปได้ครับผมไปตัวต่อไปมาต่อไป
อืม
Super Professional นะครับผมค่าย Full Paradise อันนี้ก็เป็นอีกค่ายที่จริงๆกูอยากได้มานานแล้วแต่ว่างานเขาส่วนใหญ่มันจะเป็นงานแบบไซส์บิ๊กบึ้มอะไรเงี้ยซึ่งแบบจะราคาจะสูงแล้วก็ที่กูไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยพออันเนี้ยเขาทำมาเป็นตัวไซส์ 400% ก็เลยได้เลิกนะครับราคาก็จับต้องได้เอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกราคานี้
คือมันจัดหนัก อืม อืม
คู่แรกเซตแรกเนี่ยอยู่ที่ 2,900 แล้วก็ตัวนี้บอกราคาหลอดเลยก็ได้ full 400% เท่าไหร่วะ 3,900 ซึ่งจริงๆปกติเขาจะมีตัว70 เซนตัวใหญ่ราคา10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ราคาเป็นมิตรมาก
โอเค
แล้วก็ออกมา4สีแต่กูซื้อมาสีหนึ่งสีชมพูแซลมอน
อันนี้ก็ดูแล้วนึกถึงกาฟิลที่มึงเคยเอามาของ CC World วะ
อันนั้นใช่ของ CD World แนวเดียวกันเดี๋ยวกะว่าจะเอาไปยืนข้างกันเนี่ย
ขนาดเท่ากันไหมนะ
ขนาดน่าจะเท่าเพราะว่ากาฟิลมัน26เซนอันนี้มันประมาณน่าจะประมาณเดียวกันอะ26
อืม
27 28ประมาณเนี้ยอยู่ตามนั้น
อืมซึ่ง Full Paradise นี่ก็คือเป็นค่ายที่มึงกับบาสก็เล็งมาหลายตัวแล้ว
เล็งมาหลายตัวแต่ว่านั่นแหละราคามันสูงแล้วก็
อันนี้ก็
มันต้องใช้ที่ในการเก็บอ่ะ
ได้เลิกได้เลิก
อันนี้พอเขาออกตัวเล็กก็คือเราต้องจัดมาความดีของตัวนี้ก็คือ กวางชอบด้วยกูก็เลยไม่ต้องออกเอง
อุ้ยยะ
<laughs> ก็เลยหารกันออกของมาแล้วรีบโชว์ให้กวางดู <laughs> เขาบอกเป็น
เขาทำเป็น
PVC นะแต่ไม่รู้ว่าพวกแบบอย่างเงี้ยเขาแค่ทำแบบทำ texture ให้มันเป็นเงาหรือเปล่า
อืมเพราะว่าเขาทำ texture เหมือนเซรามิกเหมือนกันนะ
เขาทำ texture ให้มันคล้ายๆเซรามิกแต่ไม่ใช่เซรามิกนะครับอันนี้เป็น PVC
อ๋อใช่ใช่คือจับแล้วมันไม่ใช่เซรามิก แต่เขาลงให้มันวาวเป็นเซรามิก
ดีงานดีมาก
แล้วก็น้ำหนักโอเคเลยแล้วก็ดูดิ อ๋อส่วนหน้ากับส่วนเสื้อคนละวัสดุกันนะคนละ texture กัน
ใช่คนละ texture กันก็ และยิ่งมีหลาย texture ก็ยิ่งแบบรู้สึกดีอ่ะ
โอเคครับใช่ใช่ ก็คุณภาพสมราคาขนาดดี
ขนาดดีคุณภาพสมราคาเดี๋ยว เปิดสีอื่นให้ดูนิดนึง นี่เขาออกมา4สีอย่างนี้ มีดำแล้วก็สีแบบธีมมาริโอใช่ไหมแล้วก็น้ำเงินกับชมพู
ว่าชมพูสวยสุดนะ
ใช่ใช่สีมันแบบกำลังแบบละมุนน่ารักสบายตาใช่ตัวสีเงินของไอ้ตรงก้านต้นไม้ก็เป็นแบบด้านเนาะมันหลาย
ชมพูดูแบบ สบายตาที่สุด
texture จริงอย่างที่มึงพูด
อืม
รู้สึกดีเดี๋ยววัดความสูงนิดนึง อย่างที่บอกน่าจะประมาณ26เซน27 27
อือหือ
เนี่ยดีเลยนะครับถือเข้ามาก็เต็มไม้เต็มมือ
อันนี้ต้องใช้พื้นที่นิดนึง
เดี๋ยวเคลียร์นี้มานี่ครับเชิญครับพี่ครับ
โอเค
มันเล็กขนาดวางบนนี้ได้เลยเหรอวะ
เอ้ยมันเล็กมันก็เล็กนะเนี่ยถ้าเกิดดูกล่องก่อนถ้าเกิดสังเกตว่ากล่องอ่ะมันจะไม่ใหญ่มาก นะครับเพราะว่ามันจะแบบมีทั้งตัวละครหลายตัวด้วยแล้วก็มี prop ของฉากอะไรพวกนี้ด้วยเนาะเรามาเริ่มที่มาริโอก่อนแล้วกันเนาะ
ได้
คือมาริโอเนี่ยออกมาก่อนสักพักเลยแหละ เขาก็จะบอกตั้งแต่ในเว็บแล้วว่ามันต้องวางคู่กันเพราะมันจะมาทีละครึ่ง
อืม
อันเนี้ยถ้าเกิดย้อนไปจำในภาพของ artist เนี่ยเขาจะเป็นภาพเต็มอยู่ละคือ2ตัวอยู่ด้วยกันแต่ตอนของเล่นออกมันจะปล่อยทีละครึ่งหนึ่ง
อืม อ๋อ อ๋อถ้าบอกก่อนก็โอเค
ครับผม ก็คือถ้าซื้อเนี่ยก็ต้องเตรียมใจว่าอีกตัวหนึ่งจะมาแน่นอน
แพงปะ
ใช่ประมาณ200 USD
200 USD เท่าไหร่ 7,000 อ่ะ
ประมาณ 6 6,000 เกือบ 7,000
6,000 7,000 ก็คู่หนึ่งก็12,000
ที่ตัดสินใจซื้ออ่ะเพราะว่ามันเป็นภาพของศิลปินที่เราชอบแล้วก็มันเป็น
อืม
reference จากเกมที่กูว่าเก่ง
โอ้
<laughs> คือเกม Mario Kart นะครับถ้าสังเกตดีๆแต่ว่าเอามาวาดเป็นธีมญี่ปุ่นโบราณซึ่งเฮ้ยมันเท่นะมันเท่ลองดูเดี๋ยวมาแกะกันดู
อืม ใครเก่งมาริโอคาร์ทมาท้าแข่งได้
เออกูเก่งมากกูใส่เรซูเม่ด้วยกูเก่ง
เชี่ย แต่รู้สึกไหมว่าเก่ง Mario Kart เหรอ
ใช่ เปิดกล่องมาก่อนนี่ มีจดหมายด้วยอ่ะถึงมึงอ่ะ
ก็สำหรับคนที่เคยซื้อไม้แจ็คนะครับก็จะเหมือนกันทุกค่ายไม่ใช่ทุกค่ายทุกตัวแหละก็ได้อย่างนี้มานะครับซึ่งพรีเมียมมาก
อืม
โอ้มันเล็กกว่าที่คิดจริงๆ
เล็กกว่าเยอะมากตอนที่เราดูรูปตอนที่สั่งอ่ะเราไม่รู้มันจะเล็กขนาดนี้นะ
คือพอเราเห็นฉากเห็นตัวมันดูยิ่งใหญ่ใช่ไหม
เนี่ยมาริโอมาแค่นี้เองเล็ก
โอ้ยเล็กมาก
เล็กมากเล็กมากแต่ว่ารายละเอียดโอเค แต่ขนาดเล็กจริงๆครับตอนที่เห็นว่ามันเล็กขนาดนี้ก็ใจแป้วเหมือนกันนะ
อ๋อแต่รายละเอียดดีใช่จริงแล้วมันมีเจ้าหญิงพีชป่ะ
เจ้าหญิงพีชเนี่ยจะมาตอนที่สั่งทันประมาณ60คนแรกเท่านั้น สั่งแบบ pre-order ครบ60คนแรกอะไรเงี้ย
น้อยมากนะสำหรับ Mighty Jaxx
ใช
แบบ
่
ขายทั่วโลกอะไรอย่างนี้นะ
ก็ถ้าเกิดได้เหมือนกับไม่รู้ต้องได้สิทธิ์สักอย่างหนึ่งถึงจะมีเจ้าหญิงไปด้วยอ่ะซึ่งถ้าเป็นเบราเซอร์จะเป็นเดซี่แล้วก็มีของให้มี item ให้ใช้3แบบจะมี
อ๋อมี item ด้วย
ไฟ อันนี้เห็ดไฟนี่คือใช้ยิงนะแล้วก็นี้เห็ดไว้เพิ่ม boost speed
ดอกไม้ไฟนะครับ detail ดีมี part ใสมีอะไร
แล้วก็กล้วย
โอเค
เอา item เลยดิ
เอา
มันเรียกว่าต้องเห็ดปะ
เห็ดได้เข้าธีม
แดกเห็ด ไม่ได้มีแม่เหล็กไม่ได้มีอะไรนะแต่ก็
นั่น
ไม่แข็งแรง อาจจะต้องใช้กาวดินน้ำมันครับผม นี่
ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับกับงานพวกนี้พอมันถอดเข้าถอดออกมันก็จะมีความแบบต้องหลวมนิดนึงหรือว่าบางทีอาจจะแบบใส่บ่อยมันก็จะหลวมอ่ะ ไอเรื่องพวกนี้มันไม่ได้ผิดปกติอะไร <laughs> ก็เตรียมกาวดินน้ำมันไว้หน่อย
เดี๋ยวกูใส่มือทีหลังก็ได้
ใส่มือทีหลังใช่ใช่จริงๆฉลาดกว่าวางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่มือทีหลังนะครับ
Another one.
<laughs> มือเจ้าปัญหา
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนเป็นอันเปลี่ยนอัน
นี่
สวยสวยจริงสวยจริง detail ดี
โอเคแล้วก็มาต่อกันที่เบราว์เซอร์หรือว่าคุปป้ากล่องคล้ายๆกันเลย สวยนะกูว่าชอบกล่องนะ
สวยกล่องดีกล่องดี Mighty Jaxx ทำกล่องดีหมดเลยนะ Mario Kart นี่เราเล่นกันตั้งแต่ช่วงไหนวะ
ก็ตั้งแต่เกมบอยแอดวานซ์ป่ะ
Game Boy Advance นี่ม
ปอเลยอ่ะปอเลยป4อ๋อเขาแถมดินน้ำมันมาให้ด้วยนะกาวดินน้ำมันนะ
อย่างปอ อ๋อก็คือปกติค่ายก็จะแถมมาให้แหละแต่ตอนแรกกูคิดว่ามึงเอาออกไปแล้ว
ครับ ส่วนเบราว์เซอร์ตัวใหญ่กว่าครับแล้วก็ หัวหน้าตานี่ก็ นะ
มังกรนะ
มังกรมาเลย
อันนี้คือ detail ของเบราว์เซอร์เขาเรียกอะไรเบราว์เซอร์เป็นแบบมังกร เฮ้ยหรือเป็นกับป่าไม่ใช่มี
เขาตั้งชื่อว่า Turtle Daimyo กับ Mushroom Shogun
เดี๋ยวระหว่างแกะอันนั้นออกมา ตัวเบราว์เซอร์นะครับ ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยประมาณ9เซนเองนะ9เซนนี่ก็ ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเล็กเนาะแต่ detail มันดี
ส่วนเบราว์เซอร์จะมีนี่ item เป็นปลาหมึก
อ๋อ item มันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมมันก็เอาจาก Mario Kart มาหมด
ไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่แล้วก็เป็นเต่ากระดองแดง
เพิ่งเห็นเห็ดแม่งโดนกินด้วย
เห็ดกินด้วย
เต่ากระดองแดงเทเป็นเต่าแบบติดตามนะ
เออเป็นเต่าที่ยิงแล้วมันก็ตามเราท้ายเป็นอ๋อเป็นระเบิดครับมีเด้งแล้วโดนตัวเองด้วยนะ
ติดตามตัวหน้า เดี๋ยวแป๊บนึงบาสโทรมาฮัลโหลครับพี่ครับอยู่ไหนครับก็จอดได้เลย
ระบาดมาทำไม
จบแล้วใช่ไหมมาทำไม
เออมาตอนจบแล้วมาทำไม
ธีมสีแม่งเหมือนกันเลยนี่หว่าเออ
เนาะ ใช่มันจะไปทางนั้น
ได้ไออันแรกก็น้ำเงินแดงสวยสวย
เออมันจะไม่แน่นเลยนะครับอันนี้เขาเลยแถมกาวดินน้ำมันมาให้เขารู้ตรงนี้ อันนี้ต้องระวังหน่อยแต่คือวัสดุจับแล้วก็มันไม่ได้แบบก้องแก๊งอ่ะ แต่แค่ว่าเวลาเรามาแบบวางเงี้ยมันก็จะมีความคิดว่าวิธีการประกอบที่น่าจะ work ที่สุดก็คือเอารถเข็นตั้งก่อนซึ่งกูทำพลาดไปแล้ว
ฮะยังไง
นี่รถเข็นตั้งงี้
อ๋อเมื่อกี้มึงประกอบตัวเข้าไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้ใส่ตัวไปแล้ว นี่ใช่ไหม
ขออนุญาตเอากล้องนี้มาถ่ายใกล้ๆนะฮะ <laughs> ลงยากจริงว่ะ
ไม่มันเต่าเนี่ยหรือว่าเรากูผิดวะ
นี่เราถ่ายแบบเรียวๆไปนะคือของมันใส่ยากก็ใส่ยากนะแต่ว่ามันสวยไหมมันสวยนะ detail มันดีสวยนะ
หักเฮีย
detail มันดี
หักเฮีย
รออ้าวคอนเทนต์
หักเว้ย
<laughs> เอ้ยอ้าว
เสียใจเลยอ่ะเดี๋ยวใส่กาวเอาแล้วกันมันหักตรงข้อต่อ
ไหน
นี่
ตัวไหนหัก
อยู่ตรงสะพานเนี่ย
อ๋อโอเคยังกาวได้ ต้องกลับบ้านไปกาวถ้างั้น
ใช
กาวต่อนนี้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย อ่ะขออภัยแล้วกันเพราะว่ามันหักจริงๆแล้วเดี๋ยวโด้ต้องเอากลับบ้านนะครับ เราจะถ่ายหมุนให้ดูหมุนไม่ได้อีกเนาะ พอมารีวิวมันจะต้องมีคอนเทนต์ไงมึง เหี้ย
ไปละลบคลิปนี้ทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยเป็นการรีวิวที่จะไม่เห็น Final Product นะเพราะว่าดูลำบากมาก
วิหักอ่ะ
มือเหรอ
ไม่มือไม่หักหักตีน
นะครับและนี่คือ Final Product ของเรานะครับ
นี่มัน
สุดครับ
สวัสดีครับ
วุ่นวายจัดเลย
แย่ง character ทำหักไปแล้วนะครับ นี่กาวอะไร
ยูฮู
เออโอเค ล่าสุดเว้ย พ่อกูจัดของจัดบ้านเว้ย
อืม
โลฟี่จากพาร์ทกูอะ
G5
เออ แขนหายไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
สุดยอดครับ
กลายเป็นโลฟี่แขนด้วนไปแล้ว
นี่แม่งเป็นช่องรีวิวของเล่นที่กากมาก
แม่งไม่จะมีไม่มีความ
ไม่เคยมีตัวไหน perfect เลยอะ
อ่อนโยนอ่อนแออะไรเลย
ไม่ต้องบอกเป็นความเรียวของการเล่นของเล่นต้องทำใจไว้นิดนึง
เป็นความ
เออ
real จริงๆครับ คือถ้าสมมติไม่ใส่ตู้เลยเนี่ย โอกาสที่มันหายแตกหักเยอะมาก
กูว่าหลังจากนี้กูคงไม่มารีวิวบ้านมึงแล้วล่ะ
<laughs>
บอเซอร์แม่งก็เสียงหนัก
อันนี้นะครับคอนเทนต์เราเคยบอกแล้วนะครับ ว่าถ้าสมมติมันหักในเนี่ย มันจะแก้ยากมาก
หมายถึงโมเดล
นะฮะ
จบคลิปไปเท่านี้เลยแหละแบบที่โดน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตัวเฮียไรเศร้าๆของบ้านเฮียครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราถ่ายแบบเรียวๆไปนะ คือของมันใส่ยากก็ใส่ยากนะ แต่ว่ามันสวยไหมมันสวยนะ detail มันดี
หักเฮีย
เหรอ มือเหรอ
ไม่มือไม่หักหักตีน กูว่าหลังจากนี้กูคงไม่มารีวิวบ้านมึงแล้วล่ะ
<laughs>